ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับพวกเราหลายๆคนที่ตั้งใจที่อยากเห็นประเทศเราดีขึ้น เราไม่ใช่ข้าราชการ เราไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจ เราเป็นประชาชนธรรมดา แต่ผมเชื่อว่า เราเป็นประชาชนที่ต้องเป็นพลเมือง ที่ต้องมีหน้าที่ที่เราคิดว่าเราอาจจะมีส่วนเล็กๆที่สามารถจะช่วยประเทศชาติเราได้ การพัฒนาบ้านเมืองผมว่าเป็นหน้าที่ของทุกคน นั่งล้อมวงคุยกัน เราทำแบบนี้มา1 ปี เราเอาความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ปกครองประเทศ เทศบาลต่างประเทศมาจากทั่วโลกเลยครับ เพื่อเอาความรู้ว่าเวลาเขาเปลี่ยนแปลงมือเปลี่ยนแปลงยังไง เราใช้คำว่า city decoding คือถอดรหัส
เป้าหมายขอนแก่นพัฒนาเมืองมีแค่3อย่างครับ แก้จน ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความโปร่งใส แค่3อย่างก็พอครับวันนี้ อย่าไม่ต้องคิดอะไรใหม่เลยนะครับ วันนี้คิดโครงสร้างที่พวกเราจะสามารถค่อยๆเดินเองได้ผมคิดว่าท่านควรจะคิดถึงโครงสร้างเป็นอย่างมาก ถ้าท่านได้โครงสร้างเท่ากับว่าท่านมีสิทธิ์ในการชี้ชะตาเมืองของท่าน แล้วถ้าท่านรักประเทศจริงอย่างที่อาจารย์ถามเมื่อกี้เรายกมือ วันนี้ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ท่านต้องถอดโขนถอดชฎาออกและพวกเราเป็นคนไทย สุดท้ายเรื่องอีโก้ครับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดผมพร้อมที่จะ contribute ทุกอย่างนะวันนี้เราคิดว่าเราอยากจะพูดในฐานะของคนไทยที่เราต่างคนต่างช่วยช่วยเขาใหญ่ได้ช่วยขอนแก่นได้ช่วยที่ไหนได้ประเทศไทยดีหมดนะครับผม
เล็กได้ลงพื้นที่ทำอิ่มเอมนะคะ ประโยคที่ได้ยินจากประชาชนนะคะคำถามนี้ดูฟังเหมือนเป็นคำถามทั่วไปแต่เป็นคำถามที่เราสามารถร้องไห้ในใจได้เลยนะเขาถามว่า จะโกหกเขาไหม เสียงสะท้อนหลายคนมากบอกเล็กว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่สำเร็จหรอก เช่นเดียวที่ตอนที่เล็กทำเคสตันฮิลครั้งแรก ไมแบงค์เอ่ยอะไรเอ่ยก็บอกว่าไม่สำเร็จหรอก มันเป็นไปไม่ได้ เราใช้เวลา5 ปีครึ่ง ทำจนสำเร็จ แต่บังเอิญเล็กโชคร้ายก็ มาเสียลูกชายไปก็ล้มพับไป5 ปี แล้วคุณศักดิ์ก็ปลุกใจขึ้นมาด้วยประโยคเดียวว่า ทำไมไม่ใช้ความเป็นแม่ต่อเนื่อง ในการทำโครงการนี้เพื่อลูกของคนทั้งประเทศ คิดดูนะคะว่าถ้าคนไทยทั้งประเทศกลับมาเชื่อถือกันได้แล้วเนี่ย เราจะอยู่กันอย่างปลอดภัยอยู่อย่างมีความสุขทุกวันนี้เราหาเงินแต่เราไม่มีความสุขนะเราจะเจอเพื่อนเรายังพูดได้ไม่หมดใจเลยเราจะต้องระวังระแวง เราจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆเหรอ และนี่คือหัวใจหลักที่เราอยากลุกขึ้นมาและเชิญชวนทุกท่านในที่นี้นะคะ ว่าลุกขึ้นมา อย่ามัวแต่คิดเราเดินไปข้างหน้าเราต้องรีบๆเดิน เดินวันนี้ไปกี่ก้าวเดินต่อไปอีกกี่ก้าวนั่นคือความสำเร็จของคนไทยทั้งประเทศ
การจัดงานในครั้งนี้ถือว่าเป็นการรวบรวมองค์ความรู้ด้านการพัฒนาเมือง โดยมีวัตถุประสงค์หลัก ของการจัดงานก็คือเป็นการเผยแพร่และถ่ายทอดความรู้ผ่านกลไกการเรียนรู้สาธารณะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานครบรอบ1 ปี สถาบันการพัฒนาเมืองและนโยบายสาธารณะ ขอขอบคุณครับ